โอ้ดูครับมีลูกค้ามาแล้วครับโอ้เอาหมดหมดเลยไหมครับ
ไทย เดี๋ยวว่าตอนเย็นนะครับ
นี่เอาแล้ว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 ตอนเย็นมาไหม
มา มามากินเหล้า
เออเออเดี๋ยวเลี้ยงเอาเดี๋ยวเลี้ยงลูกค้าเลย นี่เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปกันนี่ เออเฮ้ยชูเยี่ยมอะไรหน่อยก็ได้เออ เออเฮ้ยมายืนมายืนตรงนี้นี่เร็วไอ้โฟเร็ว
มันดับไม่ได้
เร็วเออก็ตั้งขาตั้งไว้
ที่สตาร์ทได้คืนไหม
<laughs> เร็วๆไอ้โฟ
ไอ้
เร็วเคสมาก็ได้อ่ะเคสยืนตรงนี้อ่ะ เฮ้ยออกออกออกคลิปให้ด้วยว่ะโอ้โห เฮ้ย หนึ่งสองสามเออตอนเย็นมาซื้อเด้อ
ครับครับ
ได้อะไรกันนี่
แล้วผัดไทย ซื้อผัดไทยไปฝากผู้สาวไปจีบสาว
โอ้ อันนี้อันนี้ อะ
ซื้อผัดไทยไปจีบสาว
โอ้แล้วซื้อลูกชิ้นก็จีบสาวได้เหมือนกันดิ
เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวซื้อไปจีบสาว
ฮะ เอาไปทำอะไร ไปขอพี่เองหนูตายสอง ขับรถดีๆ ตอนเย็นเนอะพาพาฟิวกับอ้อยมาด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
กินเหล้าเมา
เออ เออนั่นแหละพาฟิวมาเด้อบอกฟิวด้วยเด้อ ลูกค้าครับเออ
เดี๋ยวมาตอนเย็นว่ะ
ฮะเออ
สมหน้ายังไม่ได้ปิ้งบอกแล้วแม่งตั้งร้านเสร็จไฟยังไม่ได้ก่อเลย
อ่า ผมไม่ได้บอกให้อื่นมาเด้ นี่เราก็เปิดเพลงครับสร้างบรรยากาศนะครับเพื่อฟิลทิวทัศน์ อือก่อไฟติดดีครับพี่ เอาอะไรก่อนนี่
คืนนะเนาะ เอาถ่านเปียกเลยว่ะ
เปียกไหม
เปียกนิดนึง ไม่ใช่ถ่านร้านยาอัดนะนี่ยาอัดแกถ่านหมดเพื่อซื้อร้านบ้านผู้ใหญ่ แก้ว ได้เยอะ
ส่งกรุงเทพยี่สิบไม้เอาเลย หาหม้อทอดเอามันจะได้ประหยัดน้ำมัน
หืม
ยี่ปิ้งอ่ะประหยัดผมว่าปิ้งถ้าเรามีมีไม้
อื่นอื่นเข้าใจว่าลูกชิ้นทอดหรือเปล่าหรือเขาว่าถ้าลูกชิ้นทอดอื่นจะเอาหม้อทอดมันจะประหยัดกว่า
เออ แต่ อืม
พูด ถ่ายรูปถ่ายดิ
เดี๋ยว
ถ่ายรูปโพสดิ
นี่อ่ะ ดูครับอันนี้เราเก้าอี้มาให้ลูกค้านั่ง
ไม่ไม่เดี๋ยวเราค่อยโพสเอาลูกชิ้นลูกชิ้นมาวางดีกว่า
นั่นแหละมันจะสวยกว่าเนาะ ติดแล้วครับ <laughs> เหมือนลมควันตัวเองอ่ะ
โอเคมาถึงนี้โอ้โห
ไอ้ไอ้พวกนี้มันทำอะไรกัน เออมันจะขายได้เพราะว่าม้าขาวนี่มันหล่อเอ อันนี้อื่นไม่ดันดินกันหรอหรือว่าไง
ไปกินข้าวอยู่กินเตี๋ยว
อืม
พวกอื่นมีงานทำเนาะเราไม่มีงานทำเราใครคิดเหรอ
อืม เราขายลูกชิ้น วัยรุ่นขายลูกชิ้นครับโอ้ เอา
ดูป้ายดูป้ายดูป้ายเออ
เก็บได้ตรงนี้
ป้ายนี่เป็นป้ายเออเงินติดล้อครับเราเกะมาครับเพราะว่ามันอยู่ในเขตบ้านเราครับ
อืมมันเนาะมันติดนานจนมันหล่นแล้วอ่ะ
อืม
โต๊ะไม่ได้ซื้อป้ายไม่ได้ซื้อ ถาดไม่ได้ซื้อกระปุกไม่ได้ซื้อเตาไม่ได้ซื้อร่มไม่ได้ซื้อกล่องไม่ได้ซื้อเก้าอี้ไม่ได้ซื้อ เปิดร้านนี่แบบทุนน้อยแบบโคตรประหยัดอะร้านเนี่ย
จริงถ้าถ้าเปิดครั้งแรกมันต้องมีประมาณสองพันอ่ะ
เออเพราะว่า
ถ้าถ้าถ้า
นั่นแหละ
เนี่ยของหมดเนี่ยประมาณพันกว่าบาทอะรวมเตารวมนู่นนั่น
นั่นแหละเปิดอย่างแรกก็ต้องอะโต๊ะละแล้วก็กล่องละร่มต้องมีละ แล้วก็ เตาละเออ
เหมือนจะได้ต่อปลั๊กไฟมาเปิดพัดลมอะ
เนาะ
โทษชิบหาย
ร้อนเออมันยังไม่เย็นเนาะพี่เล่นเปิดอันนี้เพิ่งบ่ายเองเนาะ กี่ละ
เที่ยงสี่สิบ
เที่ยงสี่สิบป่ะ เออนี่ลูกค้าเรา นี่ร้านตัดผมอื่นกินอันนี้ตัดผมเสร็จอื่นก็มากินเดี๋ยวมีคนมาวิ่งออกกำลังกายอื่นก็ซื้อ
นี่
เออ
ลูกชิ้นนั่งแดกไม่แดกเรื่องของมึง
<laughs> ว่าบาป ลูกชิ้นยืนกินครับ
พ่อค้าเริ่มบ่นแล้วพ่อค้าพ่อค้าเริ่มปากหมา
<laughs> ขายไม่ได้ก็งานนี้แหละขายไม่ได้เพราะว่าพ่อค้า ลูกชิ้นยืนกินถ้าไม่ยืนก็นั่งเอา <laughs> อันนี้ก็ผักนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีลูกค้าเลยอะ นี่เป็นไงผักแบบสดมากครับเพราะว่าผักเราจะซื้อวันต่อวันเลยนะครับนี่ซื้อจากตลาดนะบ้านเราอยู่ใกล้ตลาด ดูเดี๋ยวเราจะให้ดูแบบบรรยากาศหน้าร้านนะครับแบบโอ้ ขับรถไหม นี่เป็นไง เดี๋ยวให้ดู เป็นไงครับ <laughs> แบบมันคือเด้เนาะ
หน้ามันดูดีนะ
เออมันดูแบบสบายตาดีว่ะ เนี่ยดูดิ
ว่าเดี๋ยวตอนบ่ายเหมือนเหมือนเราจะได้
ฮะ
ตอนบ่ายแม่งแดดไปนั่นตึกๆเลย
ไม่เป็นไรตอนเย็น ไม่มีแดดหรอกวะ ถ้ามองมาจากทางนี้ก็เออเห็นครับนี่ มองจากทางนู้นก็เห็นนี่ อย่า ตอนเนี้ยคนขับรถผ่านไปผ่านมาอื่นงงแล้วอู้พวกนี้ บ้านไม่ก็มีตั้งรถใหญ่โต <laughs> ขายอะไรลูกชิ้น ก็แบบหน้าฝนเนาะก็ต้องเข้าใจกันด้วยมันไม่มีรายรับ <laughs> มันก็ต้องแบบมีลงทุนอย่างอื่นเลย แต่ถ้าขายดีนี่เดี๋ยวผมจะลงปลาหมึกเลยนะปลาหมึกเนาะ
อืมเนาะปลาหมึกคนกินเยอะ
อืมแล้วมันไม่ค่อยมีขายด้วยแถวเนี้ยปลาหมึกย่างอ่ะ แต่ปลาหมึกนี่ต้นทุนสูงนะครับแต่ปลาหมึกกำไรน้อยเนาะแต่ว่ามันคนซื้อเยอะไง
อืม
แต่ลูกชิ้นมันจะกำไรน่าจะเยอะกว่า
ทุกวันนี้ไม้ละห้าบาทเองเสียบแค่ มาแผ่นอย่างนี้แล้วหนวดนิดเดียว
หนวดอะหนวดอะโอ้
เฮ้ยไม้ละห้าอะไรไม้ละสิบเลย
เออ
ปลาหมึกอะ
ปลาหมึกมันแพง เออทำกุ้งหมาล่าปลาหมึกหมาล่า โอ้แม่งคิดไปไกลตอนนี้
หมด
ฮะ
กินหมดแหละ
อืม เนี่ยดูแล้วเราทำแบบ เราทำเป็นที่นั่งไม่ได้เพราะมันอยู่นอกบ้านเราไม่ได้หรอก อยู่นอกเสาไฟครับ
นี่มันเขตอันนี้มันที่จริงอ่ะตรงนี้พื้นที่หลวงหมดเลยเนาะ
อืมแต่มันอยู่ในเขตหน้าบ้าน
เออ
เราเราก็ทำได้
แล้วไอ้นี่ผ่านมาเนาะ
ฮะ เทศกิจเหรอ
อำเภอผ่านมาเห็นเนาะ
อ๋อ
เก็บภาษีค่าป้าย
โอ้ ยี่อื่นเก็บอยู่วะ
ไม่รู้ไม่เก็บหรอก
อืมแล้วมันอยู่หน้าบ้านเลย
โอ้หน้าบ้านหลังนี้มีใครกล้าเก็บหรอ
อย่า
จริง
ไม่เทศกิจผ่านมาเอ้ยนี่มันเทศบาลทำไม่ได้ นะนี่ครับนี่ครับเจ้าของร้านครับไม่เกี่ยวครับ
ดู แต่มันเก็บมาแพงแล้วป้ายขนาดนี้น่าจะประมาณเดือนละ ร้อยห้าสิบประมาณนี้
ยายซื้อลูกชิ้นครับ เฮ้ย
พี่บอกยายแล้ว
ไอ้แต้มบอกเร็วลูกชิ้นลูกชิ้น
อ๋อ
อ่า
ลูกชิ้นครับลูกชิ้นลูกชิ้น พี่ฮาปิดขนาดนี้มีซื้ออ้วนอย่างนี้
โอ้ไปด่าลูกค้าอีก พ่อค้าเลยเริ่มมึนแล้วครับตอนนี้เอออากาศก็ดีอยู่ในร่มอ่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าอยู่นอกร่มมันร้อนครับ
ลูกชิ้นเราจะเสียว่าตากแดดตรงเนี้ย
ไม่เสีย ถ้าย่างแล้วไม่เสียหรอก
บอก
อืมแต่เราต้องเอาน้ำมารดหน่อย รดเนี่ยหน้าบ้านไม่ให้มันฝุ่น
ถ้าแกเดี๋ยวถ้าแกมาจากทุ่งนาถ้าแกงงเลย แกดูเอ้ามันทำอะไรวะ
<laughs> มันตั้งอะไรกันวะดิ ลูกเจนครับลูกเจน โอ้ ไปเช็คไปตรงนี้
กำ
หยอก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 อันนี้อันนี้คือเรายังไม่ได้เปิดร้านนะเราพูดเล่นกับตัวเต้มเฉยๆครับอย่ามาม่านะครับ โอ้เอายางมาจุดเท่านี้ ตัดมาจากไหนพี่
ยายให้
อ๋อขอยาย
ปืนของยาย
ยายรู้ไหมนี่
บอกยายโอ้ยขายอีหลีบอก
<laughs>
อีหลีแล้วครับโอ้ จุดไฟย่างล่ะตั้งร้านแล้วย่างครับโอ้ย
โอเคครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ